จะยืดกล้ามเนื้อให้มีประสิทธิภาพนะครับ อย่างแรกเลยครับ คือร่างกายนะครับต้องมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นในระดับหนึ่งก่อนนะครับ แนะนำให้นะครับก่อนยืดกล้ามเนื้อนะครับ เดินหรือวิ่งนะครับสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิในร่างกายนะครับของเราเนี่ยครับได้สูงขึ้น นะครับ นะครับ หลังจากที่อุณหภูมิในร่างกายของเราสูงขึ้นแล้วนะครับ ก่อนที่จะเริ่มยืดกล้ามเนื้อนะครับ ให้เรานะครับลองค่อยๆขยับมันก่อนนะครับ แบบในวิดีโอเนี่ยครับ ผมจะขยับกล้ามเนื้อนะครับ บริเวณหลังส่วนล่างของเรานะครับ ขึ้นลงช้าๆนะครับ ประมาณ สี่สิบ วิถึง หกสิบ วินาทีนะครับ นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนนะครับ หลังจากนี้นะครับ เราจะยืดกล้ามเนื้อนะครับ แบบเกร็งค้างนะครับ ด้วยท่า seated forward fold นะครับสำหรับคนที่ไม่สามารถก้มตัวได้นะครับ ให้เรางอเข่าขึ้นนะครับ แล้วเอาหน้าอกของเราเนี่ยครับไปหาหัวเข่า นะครับ อยู่ในท่านี้ไว้สักครู่นะครับ จากนั้นค่อยๆเหยียดขาให้ตรงขึ้นนะครับ พร้อมกับให้อกนะครับ ติดกับหัวเข่าไว้นะครับ ทำค้างไว้ สี่สิบถึงหกสิบ วินาทีนะครับ แบบในวิดีโอนะครับ อ่าโอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับทำบ่อยๆนะครับ จะทำให้เราเห็นผลลัพธ์ที่ดีครับ